สวัสดีครับสมาชิก ให้สูรวยทุกท่านทุกคนครับ วันนี้มาพูดคุยกัน หลายคนที่ทักทายถามกันมานะครับรอคอยกันอยู่มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เลขของพี่ทองนะครับเลขของพี่ทองมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเลขพี่ทองเนาะ ซึ่งเลขตัวนี้นะครับเป็นเลขที่ เข้าดีมาตลอดนะครับสถิติ นะตอนนี้ดูเขาเดินยาวนะครับ เดินยาวจนกระทั่งว่ากลัวมันจะผิดอยากจะให้มันผิดมันจะได้เข้าต่อยาวๆดูนะครับที่เขาเข้ามานะ ที่เขาเข้ามาก็ตั้งแต่วันที่สาม สามสิบ นี่ครับสามสิบมกราคมเอ้ยสามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนี่ครับที่เขาเข้ามา เข้ากันยาวๆเลยนะครับนี่นะ เนี่ยสามสิบธันวา ครับเข้ายาวมาตลอดครับยาวมาเลยนะครับ นะจนกระทั่ง ถึงงวดสุดท้ายล่าสุดนี้นะครับ มานับดูนะครับมันทั้งปีสรุปว่าทั้งปีเลยนะครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกมานี่นะครับผม นี่นะท้ายปี ที่แล้วนะครับหกห้าจนกระทั่งมาต่อถึงหกหกยังไม่ผิดเลยนะครับถึงเดือนกรกฎาแล้ว อันนี้ผมลงผิดหรือเปล่าเนี่ยมันน่าจะเป็นสิงหานะครับผม เดี๋ยวก่อนลงใหม่ลงใหม่ลงเพิ่มลงเพิ่ม อ๋อวันที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดหนึ่งกรกฎาคมสิบหกกรกฎาคม เดี๋ยวนะลงน่าจะลงผิดหรือเปล่า อ่า อันนี้น่าจะเป็นใช่ละถูกแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นงวดที่จะถึงนี้มันก็จะเป็นงวดใหม่ ก็คือ อันนี้มันเป็นออก มันชนวันอาสาฬหะอันนี้ก็จะเป็นวันที่สิบหก สิบหกสิงหาครับ หกหก มันจะมาตัวไหนมันจะมาหรือเปล่าอย่างไร นะครับดูสถิติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้างวดตั้งแต่ต้นปีหกหกมามันยังไม่ผิดเลยนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆสมาชิกหรือท่านผู้ชมเอาไปใช้เป็นแนวทางในการที่จะเลือกหาเลือกซื้อกับสลากกินแบ่งของรัฐบาลสนับสนุนของ รัฐบาลไทยเรานะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะชมเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขก็ใช้วิจารณญาณก่อนที่จะนำตัวเลขไปใช้นะครับ งวด ล่าสุดนี้ก็เข้านะครับมาทั้งหมดสังเกตนะครับผม นี่ก็เข้าห้าหกนะ นี่เข้าเข้าห้าหกสองตัวเลย มาห้าสองสามหกอันนี้ก็เข้าห้าสามนะครับ มานี้สองสาม ห้าหกก็เข้าที่ห้าสามเข้าสองตัวเลยนะครับผม อันนี้ไม่ใช่เลขล่างนะครับไม่ใช่ตัวเลขท้ายสองตัวนะครับเป็นเลข บนนะครับหน่วยสิบบนเท่านั้นนะครับ หน่วยสิบบนเท่านั้นนะครับถ้ามาหลักร้อยอย่างนี้นะครับหกมาหลักร้อยแบบนี้ถือว่าผิดนะครับ เราจะเอาแค่ หลักสิบกับหลักหน่วยเท่านั้นนะครับสำหรับ ตัวเลขของพี่ชายผู้ใหญ่ใจดีนะของเลขพี่ทองนะครับซึ่งเป็นตำราโบราณมาตั้งแต่โน้ยนานนานนานครับท่านก็ได้ตกทอดกันมาจาก นายทหารเนาะเป็นสูตรลึกลับนะครับ ไม่มีการบอกบอกสูตรนะครับแต่จะบอกให้ตัวเลขนะครับ เนาะ สำหรับงวดนี้มาแล้วนะครับเดี๋ยวนะมาแล้วครับมาแล้วนะที่รอคอยก็จะเป็น แปดเก้า หนึ่ง สอง ครับผม แปดเก้าหนึ่งสองนะแปดเก้าหนึ่งสองครับผม นี่นะครับแปดเก้าหนึ่งสองสำหรับวันที่สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แปดเก้าหนึ่งสองมาดูว่าเขาจะมาหรือเปล่า นะครับสำหรับคนที่รอคอยเนาะก็ จัดให้ตามนี้เลยตามคำขอเลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เอาลง อ่าเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับหลายคนถามว่าทำไมไม่ค่อยลงคลิปเลยมันไม่ค่อยมีเวลานะครับผมก็จะพยายามที่สุดนะครับ ไม่มีเวลาไม่ต้องจับคู่นะครับเลขมันสวยๆนะครับเลขเข้าดีนะตัวเลขเข้าดีมากนะครับ ก็จะเป็นแปด เก้า หนึ่ง สองอันนี้สำหรับเลขพี่ทองครับผม นี่ เขียนเน้นๆไว้ เพื่อนๆก็เอาไป สมาชิกก็เอาไปนะครับท่านผู้ชมก็เอาไปพิจารณา ครับแปดเก้าหนึ่งสองมา มา หลัก มา หลัก สิบ หน่วย บน เท่านั้นเขียนย้ำก่อน เขาอาจจะไป เขาอาจจะลงล่าง ด้วยก็ได้ครับ นะเขาอาจจะไปอยู่หลักร้อยด้วยก็ได้แต่ แต่ไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่สำหรับเลขชุดนี้นะครับมันไปได้แต่ว่าหลักๆเราจะเน้นที่หลักสิบและหน่วยเท่านั้นถ้านอกนั้นถือว่าผิดไปล่างก็ถือว่าผิด อยู่แค่นี้เข้ามาต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีมาณตอนนี้จากปลายปีแล้วยังไม่ผิดเลยนะครับ พี่ทองเขาบอกว่ากลัวมันจะผิดแต่อยากจะให้มันผิดเพราะมันจะได้เข้ายาวๆนะครับ มันเข้าเยอะจนกลัวว่ามันจะผิดนะปกติเขาจะเข้าแล้วก็ผิดปีหนึ่งก็ผิดแค่ครั้งหนึ่ง นะครั้งสองครั้งเท่านั้นแหละแล้วก็เข้ายาวอะไรอย่างนี้นะ นะครับเลขชุดนี้ทีนี้ มาดูเลขบนนะตัวเลขชุดบนที่ ที่สวยงามแล้วก็ตามสูตรตามสถิติผมไม่ลงสูตรให้นะครับ เพราะมันจะยาวแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะนั่นเดี๋ยว รอจังหวะโอกาสเวลาก่อนนะครับสำหรับตัวเลขที่จะไปประกบนะครับ ของสมาชิกที่มีก็เอามาประกบได้นะครับเป็นเลขชุดที่น่าจะมาที่สุดก็จะเป็นเลขชุดนี้นะครับผม นะ สาสองสามห้า หกแล้วก็เจ็ด สองสามห้าหกเจ็ดก็จะไปประกบนะครับ มันจะเป็นเลขกี่ตัวเดี๋ยวค่อยหาตัวตัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา ถ้าเราประกบคู่นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะประกบคู่ให้เดี๋ยวค่อยตัดอีกทีนึงนะครับสำหรับเลขชุดนี้จะเอาให้เหลือน้อยชุดที่สุด เนาะตอนนี้เอาปลาซะก่อนเนาะเดี๋ยวจะพยายามตัดให้เหลือน้อยที่สุดเดี๋ยวประกบคู่ก่อนนะครับมันจะเป็นตัวเลขหน้าตาแบบไหนเนาะ สองแปดครับ สองเก้า สองหนึ่ง สองสอง สามแปดสามเก้า สามหนึ่ง สามสองมันจะได้เห็นเป็นหน้าตาของตัวเลขนะ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง บนนะครับกำลังจะพูดในส่วนบนนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับพวกล่างนะครับกลุ่มล่างครับ หกแปดหกเก้า หกหนึ่ง หกสอง อ่าเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเมื่อประกบแล้วก็จะได้เลขชุดนี้นะครับผมนี่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสี่ยี่สิบเป็นเลขยี่สิบประตูนะครับยี่สิบหางยี่สิบประตูยี่สิบชุดนะครับ เอาละเอามาให้ดูซะก่อนนะครับทีนี้ ก็ ถ้าใครที่มี ที่มาที่ไปของเกจิอาจารย์ไหนก็ตามเถอะเนาะ <laughs> ที่ท่าน มีสูตรเด็ดๆอะไรดีเอามาจับได้เลยนะครับหรือเอามาคัดจากเลขชุดนี้เดี๋ยวในคลิปต่อไปจะ มาตัดให้เหลือน้อยที่สุดนะครับในชุดที่เน้นๆเนาะ ครับสำหรับเลขชุดนี้นะครับเลขพี่ทองแปดเก้าหนึ่งสองครับมาหลักสิบและหน่วยบนเท่านั้นนะครับไปอยู่หลักร้อยถือว่าผิดไปอยู่ล่างถือว่าผิดนะครับ แล้วเลขที่มาประกบนะครับที่ ตามสูตรที่โดดเด่นที่สุดนะครับ เป็นสิบสูตรนะครับคัดมาที่ชนกัน ได้ชุดนี้แหละนะทีนี้เดี๋ยวก็จะมาดูหลักสิบ แล้วด้วยแล้วก็หลักหน่วยด้วยอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยจะมาตัดอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะ แคปหน้าจอเอาไว้นะครับประมาณนี้เลยสั้นๆครับเดี๋ยวพบ กันใหม่ในคลิปต่อไปก็ ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนครับเฮงๆปังๆนะครับ วันที่ สิบหก สิงหาคม ขอให้รวยขอให้โดนนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเพื่อความบันเทิงนะครับ มีสติก่อนนำตัวเลขไปใช้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยกับช่องเล็กๆแห่งนี้ก็จะพยายามนะครับ ช่วงนี้อะไรต่างๆยังไม่ลงตัวเนาะก็ขอกำลังใจจากทุกท่านทุกคน นะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านก็แล้วกันนะครับผมขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ